และเราอยู่กับนะครับหนึ่งในรถยนต์รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Lexus ในประเทศไทยนะครับ Lexus RX นะครับซึ่งไม่ใช่แค่ Lexus ประเทศไทยที่ขายอย่างเดียวนะครับ Grey Market หลายๆรายเนี่ยก็นำเจ้ารถรุ่นเนี่ยเข้ามาจำหน่ายเช่นกันนะครับถามว่าทำไมมันถึงเป็น Lexus ที่ขายดีที่สุดล่ะครับเพราะมันเป็นรถที่ให้ทั้งขนาดการใช้งานที่ดีนะครับการขับขี่ที่ดีแล้วก็มีความที่เหมาะสมในเรื่องของราคาที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับของ Lexus นะครับแม้ว่าราคาของเจ้าตัวเนี้นะครับที่จำหน่ายโดย Lexus ประเทศไทยเนี่ยจะขึ้นไปแตะ 5 ล้านกว่าๆก็ตามนะครับแต่ต้องบอกว่า Lexus RX ในยุคใหม่เนี่ยมีการดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับมีความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นมีความสวยงามมีการเล่นเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับทำให้ความคุ้มค่าของค่าตัวที่วางเอาไว้ที่ 5,350,000 บาทนะครับในรุ่น F Sport ซึ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้นจริงๆนะครับตัวเนี้ยบอกไว้ก่อนนะยังไม่ใช่ตัวท็อปที่สุดนะครับถ้าคุณสนใจเนี่ยคุณสามารถสั่งจองนะครับ RX 350 F Sport หรือ RX 450S ซึ่งเป็นรุ่นไฮบริดเนี่ยจาก Lexus ได้เช่นกันนะครับแต่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับในไทยเนี่ยนะครับมีการจำหน่ายเจ้า Lexus RX 300เนี่ยอยู่ 3 รุ่นนะครับตัวที่เรามาทดสอบในตัว F Sport เนี่ยนะครับจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็ชุดอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยซึ่งมากกว่ารุ่นล่างๆของเขาอยู่นะครับ มาดูกันทำไมผมถึงบอกว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจในเรื่องดีไซน์การออกแบบรถคันนี้ถ้าคุณมองไปนะครับแล้วคุณบอกว่าเอาไปเทียบกับเจ้า RX ตัวเก่าคุณจะรู้สึกว่ามันมีการดีไซน์ที่แบบก้าวกระโดดมาเพื่อความเน้นเรื่องของความสปอร์ตเรื่องของความโดดเด่นเนี่ยมากขึ้นกระจังหน้าลายหกเหลี่ยมที่เป็นลายหกเหลี่ยมแบบนาฬิกาทรายเนี่ยนะครับมีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยให้เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดด้านหน้านะครับรวมถึงกล้อง 360 องศานะครับ กล้องตัวหน้าก็จะติดอยู่ใต้โลโก้ขนาดใหญ่นะครับ กรอบโคมไฟหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ละนะครับ จะเป็นดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวเพรียวบาง แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยใส่ไว้ในกรอบโคมไฟเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น daytime running light หรือว่าไฟส่องสว่างอื่นๆนะครับ รวมถึงไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งติดตั้งมาอย่างสวยงามลงตัว ด้านใต้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของไฟตัดหมอกเนอะแล้วก็จะมีกาบ การตกแต่งเนี่ยมันจะมีการเล่นสีค่อนข้างเยอะในตัวรถนะครับ สีพื้นฐานของตัวรถเนอะจะมีตัวสีที่เป็นโครเมียมสีดำๆเนี่ยนะครับอยู่ แล้วก็จะเป็นกระจังก็จะเป็นสีดำมันธรรมดา แล้วก็จะมีตัดด้วยช่วงขอบชิ้นของสีเงินหรือสี ดำด้านเนี่ยเพื่อให้มันดูแบบเป็นรถที่พร้อมเอาไว้ลุยได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ทิ้งความพรีเมียมหรูหราของตัวรถด้วยชุดแบบชุดแต่งจุกจิกจุกจิกรอบๆคันไปหมดเลยถ้าคุณเดินมาที่ด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่คุณจะเห็นก็คือล้อแม็กเนี่ยนะครับที่เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วมาพร้อมยาง 235 55 20เนี่ยนะครับเป็นล้อแม็กที่ผมถือว่าสวยนะรูปล้อแม็กเนี่ยครับมันจะเป็นลายคล้ายๆหัวลูกศร5หัวพุ่งเข้าหากันเนี่ยนะครับจริงๆนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับดูมี detail แล้วก็ดูมีความละเอียดของการออกแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันอ่ะด้านข้างนะครับ F Sport นะครับบอกว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะตัวของกระจกมองข้างเนี่ยผมว่ามองแล้วแบบมองมาปุ๊บครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าสวยเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการเล่นสีระหว่างสีดำมันนะครับสีเงินแล้วก็จะมีในส่วนของด้านล่างที่มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยก็จะติดกล้อง360องศาเพราะมีไฟเลี้ยวเล็กๆเนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประตูด้านข้างเนี่ยจะมาพร้อมระบบ Smart Entry ก็คือพกรีโมทไว้กับตัวเปิดเข้าออกปิดได้เลยนะครับสามารถล็อกประตูทำทุกอย่างได้ด้วยการแบบแตะเบาๆนะครับแล้วก็จะมี rack หลังคาเล็กๆมาให้ที่ด้านบนพร้อมกับมีระบบหลังคา Panoramic Sunroof เนี่ยติดตั้งมาให้นะครับตำแหน่งการวางตัวของรถเนี่ยถ้าเราดูจากด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่าตำแหน่งของรถเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก้าวขึ้นลงเนี่ยก็อาจจะต้องแบบใช้ความ ก้าวเข้าไปนิดนึงนะครับก้าวขึ้นก้าวลงนิดนึงแล้วก็ชายประตูด้านล่างเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า ชายประตูด้านล่างเนี่ยนะครับมีการทำเป็นสีดำมาไว้แล้วเพื่อแบบสำหรับเวลาเราไปลุยหรือไปอะไรเนี่ยตรงนี้มันจะเลอะไม่มากแล้วมันก็ทำความสะอาดง่ายกว่านะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่มีดีไซน์ที่แบบ ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับด้านท้ายเนี่ยคุณจะเห็นว่าสัดส่วนการดีไซน์ของ RX เนี่ยนะครับในยุคเนี่ยจะไม่ได้เป็น SUV คันใหญ่ๆมาละเหมือนรุ่นก่อนนะครับแต่มันจะมีความดีไซน์ให้มันมีความพริ้วมีความเพียวบางลงมามากขึ้นแต่ตัวรถก็ยังสูงอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ headroom หรือการนั่งภายในเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับดีไซน์ที่มันออกแบบเฉียวมาแบบโฉบแบบไล่ตัดลงมาแต่เสา B ลงมาถึงเสา D เนี่ยนะครับรับด้วยสปอยเลอร์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งสปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะตัดด้วยสีดำนะครับแล้วก็จะมีการออกแบบไอดีไซน์กระจกเนี่ยให้มันมีความเพียวบางสวยงามมากขึ้นนะครับการออกแบบดีไซน์ทั้งหมดที่เป็นลายผิวๆเบียวๆบางๆเนี่ยมันใช้ทั้งคันเลยรวมถึงไฟท้ายกรอบไฟท้ายถ้าคุณมาดูเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันมีการดีไซน์ให้เพียวบางมากขึ้นมีการใส่ในเรื่องของตัวตำแหน่งไล่ลมด้านท้ายนะครับถ้ามามองก็จะเห็นสปอยเลอร์อันใหญ่เนี่ยนะครับมีไฟเบรกรุ่นที่3ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ด้านหลังก็เป็นโลโก้ขนาดใหญ่ด้านใต้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งของกล้องนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกล้อง360องศา มองต่ำลงไปนิดนึงนะครับกันชนเนี่ยก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดตอนหลังเนาะแล้วก็จะมี diffuser ด้านล่างนะครับแผง diffuser ขนาดใหญ่ด้านล่างสีดำด้านเนี่ยติดตั้งมาสำหรับการใช้งานนะครับท่อไอเสียเนี่ยก็จะเป็นท่อไอเสียคู่นะครับเป็นท่อไอเสียคู่จริงๆนะไม่ได้เป็นท่อไอเสียที่ตั้งหลอกไว้นะครับประตูท้ายเนี่ยมาพร้อมระบบเปิดด้วยไฟฟ้านะครับคือคุณสามารถเปิดมันด้วยตัวรีโมทก็ได้เปิดจากในรถก็ได้หรือจะใช้วิธีเตะเปิดนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็น สิ่งที่เป็นยุคหลังๆรถยุคหลังๆเนี่ยให้มาหมดละนะครับอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับภายในห้องเก็บของเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีความลึกนะครับมีการเก็บสัมภาระชิ้นใหญ่ๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ที่จุดที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดติเล็กๆสำหรับคนที่ใช้งานคือตัวของตำแหน่งกันชนเนี่ยมันเลยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ลักษณะของตำแหน่งของพื้นรถตรงเนี้ยค่อนข้างสูงเวลาเรายกสัมภาระหรือวัสดุที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องแบบใช้แรงอ่ะในการโยนมันเข้าไปเพื่อให้พ้นไอตัวสีของกันชนตัวนี้นิดนึงเพราะว่าถ้าคูดก็น่าจะเจ็บหนักอยู่แต่ว่าเขาก็มีแผงรองเล็กๆหน่อยๆเนี่ยมาให้ด้านในนะก็คือสามารถแบบใส่ของเข้าไปแล้วคูดไปตรงนี้แทนละกันจะได้ไม่เป็นไรไม่เจ็บมากนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนของยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นยางอะไหล่จริงๆนะจะเป็นยางที่ใช้ชั่วคราวก็จะมาพร้อมขนาด 165 90 18 นะครับแล้วก็ล้อเป็นล้อกระทะธรรมดาก็เอาไว้ใช้ชั่วคราวจริงๆนะครับจุดที่เป็นจุดขายจริงของรถคันนี้เนี่ยก็คือเจ้าระบบพับเบาะนะครับซึ่งการพับเบาะเนี่ยสามารถพับได้ด้วยปุ่มไฟฟ้านะครับจากด้านหลังแล้วก็เป็นลักษณะของวันทัชก็คือแตะปุ๊บแล้วปล่อยได้เลยเบาะมันก็จะพับราบเรียบไปเองเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่านะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็กดปุ่ม เสร็จปุ๊บเบาะมันก็จะพับไปเองนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของคุณเนี่ยได้อย่างมากเลยที่สำคัญคือมันพับเรียบด้วยนะครับแต่มันอาจจะต้องกินเวลานิดนึงแหละนะครับก็พับเรียบได้ข้อเสียของการพับเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็คือไอตัวชุดที่มันเป็นม่านบังตัวนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีที่เก็บนะครับพอมันไม่มีที่เก็บเนี่ยเราก็ต้องหาที่เก็บสัมภาระแต่ว่าโอเคผมถือว่าสะดวกสบายนะแล้วเวลาสมมุติเราขนสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะเอาเบาะขึ้นมาเพื่อให้คนนั่งต่อเนี่ยแล้วก็แค่กดเบาๆนะครับมันก็จะกระเด้งขึ้นมาอย่างนี้แหละนะครับด้วยความสวยงามคือจริงๆผมว่า เป็นระบบที่รถกลุ่มนี้ควรจะมีนะแต่ก็ยังหาคนที่มีอยู่ไม่กี่คันนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยงามชัดเจนใช้งานได้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บคุณก็ปิดมันด้วยไฟฟ้าก็ได้นะครับตัวบานประตูบานหลังเนี่ยนะครับสามารถเปิดได้5ระดับตั้งแต่สูงสุดไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงต่ำๆนะครับเพื่อให้กลุ่มลูกค้าที่มีความหลากหลายเนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้สมมุติคุณเป็นสุภาพสตรีไซส์เล็กคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าโหพอเปิดถึงระดับ5คุณจะเอื้อมมือถึงหรือเปล่าที่เปิดเมื่อกี้นี่คือเลเวล5นะครับแล้วก็มันจะค่อยๆหักลงมาทีละ10องศาต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่แบบเปิดแบบประมาณเท่านี้เองนะครับเปิดประมาณหลังคารถนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถเปิดปิดได้อย่างสบายใจเลยนะครับ การออกแบบดีไซน์ภายนอกของ Lexus RX เนี่ยครับมีความสวยงามมากขึ้นมีความน่าใช้งานมากขึ้นอย่างที่ผมบอกครับเมื่อก่อนพอเรานึกถึง Lexus RX เราจะนึกถึงรถผู้ใหญ่เนอะแบบทรงแบบหนาๆตันๆหน่อยนะครับแต่มากับเจ้า RX 300 คันนี้เนี่ยมีความโฉบเฉี่ยวโดดเด่นแล้วก็มีการพยายามจะเล่นดีไซน์ในตำแหน่งต่างๆคือถ้าคุณมามองรถที่ตำแหน่งต่างๆกันเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันมีมิติมันมี dimension ของการออกแบบที่สวยงามลงตัวมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับยกเว้นแต่คุณจะไม่ชอบรถที่ดูแบบเป็นเหมือนยานอวกาศหน่อยๆคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบโหดีไซน์มันดูแบบจ๋าไปนิดนึงนะครับก็อันนี้แล้วแต่ความชอบเนอะแต่ว่าผมถือว่า Lexus เนี่ยทำการบ้านมาดีแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่เป็นวัยรุ่นครอบครัวยุคใหม่เนี่ยได้ดีทีเดียวเลยครับ อย่างที่เราบอกนะครับว่าตำแหน่งของรถเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องปีนเข้ามานิดนึงในการเข้ามานั่งนะครับ นะครับเข้ามาปุ๊บในรถมีอะไรบ้างสิ่งแรกที่สัมผัสได้ก่อนเลยคือตัวเบาะเนี่ยเบาะหนังตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะแม้จะแบบไม่ได้โอบไม่ได้อะไรมากมายแต่ว่าการรองรับน้ำหนักเนี่ยถือว่าดีเลยแล้วก็เป็นเบาะฉลุซึ่งแบบระบายความร้อนอยู่แล้วด้วยนะครับมีเบาะอุ่นด้วยนะถ้ามาดูด้านหลังจะเห็นว่ามีเบาะอุ่นสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยแล้วก็มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังซึ่งแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีรวมถึงที่ชาร์จ USB เนี่ยก็มีมาให้2ตำแหน่งนะครับไม่ต้องแย่งกันเยอะอุปกรณ์มาตรฐานก็คือที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของช่องเก็บสัมภาระไม่เล็กนะถือว่าวางของชิ้นใหญ่ๆได้เลยอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นดีไซน์การออกแบบที่ค่อนข้างจะเน้นในแบบเอเชียนิดนึงนะครับจะมี detail ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเบาะนี่นะครับจะมีหมอนรองศีรษะมาให้ทั้ง3ตำแหน่งแล้วก็นอกจากที่เมื่อกี้เราคุยกันว่ามันสามารถพับเบาะเรียบที่ด้านท้ายได้เนี่ยก็สามารถพับได้จากตำแหน่งของปุ่มด้านข้างของเบาะผู้โดยสารตอนหลังเหมือนกันนะครับ legroom เนี่ยนะครับเหลือเยอะมากนะครับไม่ต้องห่วงเลยสบายๆ headroom เนี่ย สูง180เนี่ยนั่งได้หายห่วงนะครับผมสูง168เนี่ยเหลือข้างบนเนี่ยประมาณ10เซนเพราะนั้นเนี่ยคุณนั่งได้หายห่วงเลยนะครับตำแหน่งของการรองรับเข่าอาจจะยังไม่ได้แบบรองรับแบบเต็มที่แต่ก็ถือว่าแบบล้นมาค่อนข้างเยอะละนะครับถ้าคุณต้องการนั่งให้มันสบายแบบทิ้งตัวหน่อยๆก็นั่งได้เหมือนกันนะครับมีความสะดวกสบายในการใช้งานแหละนะครับนี่ครับมีในส่วนของม่านบังแดดหลังมาให้ด้วยนะครับซึ่งสะดวกสบายแหละนะครับคนใช้งานจริงๆกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งของเจ้า RX เนี่ยคือรถของผู้บริหารนะครับเพราะฉะนั้นการมีอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมีความน่าใช้งานมากขึ้นห้องโดยสารเนี่ยเบาะเนี่ยนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยชอบเบาะสีที่มันฉูดฉาดขนาดนี้แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกจุดขายนึงคือเจ้าเบาะสีแดงตัดดำเนี่ยนะครับถือว่าเขาชอบกันนะครับยุคใหม่ๆมีการดีไซน์ในเรื่องของการเล่นดีไซน์เส้นสายด้านข้างเป็นแบบสีแดงเดินด้ายแดงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแล้วก็ที่วางสัมภาระด้านข้างก็จะเป็นแบบยางยืดออกมาให้นะครับซึ่งก็ใช้ไปนานๆถ้าเกิดคุณไปงัดไว้นานๆมันก็น่าจะมีอาการยืดแล้วแบบยางตรงนี้เหี่ยวๆนิดนึงนะครับก็ระมัดระวังหน่อยในการใช้งานก็แล้วกันนะครับโดยรวมๆความถือว่าเป็นห้องโดยสารที่สบายนะสำหรับตอนหลังเพราะว่าถ้าผมเอามาแล้วผมนั่งทำงานเนี่ยลักษณะเวลาที่ผมวางคอมแล้วเปิดออกไปมันก็จะแบบไม่เกะกะเท่าไหร่ก็สามารถนั่งทำงานได้สบายๆเลยแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จไฟก็ได้โดยไฟที่ชาร์จนี่เป็น 2.1 แอมป์นะครับ 2.1 แอมป์เนี่ยถ้าเป็นคอมพิวเตอร์แบบที่หัว USB 1 หัวแล้วก็เป็นหัวเสียบเข้าคอมเนี่ยสามารถชาร์จได้นะแต่จะช้าหน่อยแค่นั้นเองนะครับเรียกว่าโอเคเลยสำหรับห้องโดยสารตอนหลังไปดูตอนหน้ามั่งนะครับถ้าคุณคิดว่าห้องโดยสารตอนหลังสบายเนี่ยห้องโดยสารตอนหน้าเนี่ยขอบอกเลยนะว่าของเล่นเพียบเลยครับมาดูกัน เข้ามาที่ตอนหน้าเนี่ยนะครับบอกเลยนะครับว่าคุณจะเห็นดีไซน์การออกแบบที่หลายๆคนอาจจะแบบโอ้ทำไมมันดูแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังเต็มไปด้วยปุ่มต่างๆนานาการควบคุมรถคันนี้คำสั่งทั้งหมดเนี่ยยังเป็นปุ่มซะเยอะนะครับก็จะมีการครอบคลุมบางอย่างที่อยู่บนหน้าจอบ้างแต่เอาจริงๆผมชอบนะผมชอบการดีไซน์ห้องโดยสารที่มันเป็นแบบกึ่งๆเรโทรนิดนึงเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายกว่าหลังๆเนี่ยเราจะเจอรถที่แบบควบคุมทุกอย่างผ่านหน้าจอเยอะนะครับพอนี้พอมันควบคุมทุกอย่างผ่านหน้าจอเนี่ยปัญหาก็คือคุณจะเสียสมาธิในการควบคุมงานค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับปุ่มที่แบบเอื้อมมือไปแล้วกดกดกดได้เลยนะครับอีกอย่างก็คือถ้าเป็นรถที่แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เรียนรู้เทคโนโลยีมากๆเนี่ยนะครับเรามาใช้เนี่ยผมว่าปุ่มแบบนี้ยังได้เปรียบมากกว่าสำหรับการตัดสินใจของผู้ใหญ่นะครับอ่ะยังไม่พูดถึงฟังก์ชันนะมาพูดถึงเรื่องการดีไซน์การออกแบบก่อนรถเนี่ยนะครับมีการออกแบบให้มีความพรีเมียมนะครับถือว่าค่อนข้างพรีเมียมเลยตำแหน่งที่มือจับได้ทุกจุดเนี่ยนะครับจะเป็นหนังนุ่มๆหมดเลยนะครับแล้วก็การเลือกใช้สีในตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีโทน earth tone ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นสีเทาสีโครเมียมที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วก็สีดำนะครับมีตำแหน่งของนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเข็มซึ่งสวยอยู่นะครับถ้าทำนาฬิกาข้อมือใส่ก็น่าจะสวยอยู่แล้วก็ช่องแอร์ก็จะเป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่ตรงกลางช่องแอร์ด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่องแอร์ที่ขนาดเพียวลงมานิดนึงนะครับตำแหน่งของการเลือกใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะใช้หน้าจอขนาดใหญ่มากนะครับในการควบคุมเกือบทั้งหมดการควบคุมหน้าจอสามารถทำได้ผ่าน pad นะครับเป็นคล้ายๆ mouse pad ให้เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้อันนี้เนี่ยต้องฝึกนะเพราะว่ามันจะมีความไวค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ตำแหน่งของการที่เราเลื่อนไปเนี่ยครับก็คือเลื่อนไปเลยนะครับมันจะไม่ใช่การเลื่อนไปตามฟังก์ชันนะมันจะเหมือนกับหน้าจอตัวนี้กับ pad ตัวนี้มันคือหน้าจอเดียวกันแล้วเราแทนที่เราจะเอื้อมมือไปแตะแตะแตะซึ่งเป็นหน้าจอสัมผัสเนี่ยนะครับเราใช้ pad ตัวนี้ในการเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับปุ่มเล็กๆตรงนี้หลายๆคนอาจจะชินว่าเอ้ยมันเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอหรือเปล่าไม่ใช่นะมันคือปุ่มเลือกโหมดการขับขี่นะครับซึ่งจะเป็น Eco Normal Sport นะครับแล้วก็มี Sport Plus มีในเรื่องของปิดระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถมีปิดในเรื่องของ idling stop นะครับอันนี้เนี่ยต้องแบ่งการใช้งานต้องจำให้ดีนะครับเหนือคันเกียร์ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีตำแหน่งของการควบคุมเบาะนะครับซึ่งเบาะคู่หน้าเนี่ยนะครับมีมาให้ทั้งเบาะร้อนเบาะเย็นก็คือเป่าลมเย็นก็ได้หรือจะเป็นเบาะอุ่นก็ได้นะครับมีในเรื่องของระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมปุ่มออโต้โฮมาให้นะครับมีช่องชาร์จ USB มาให้ 2 ตำแหน่งปล่อยไฟ 2.1 แอมป์เท่ากันและที่สำคัญก็คือมีระบบ Wireless Charger ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องสอดมือถือเข้าไปไว้ใต้ตำแหน่งของคอนโซลเลยนะครับสำหรับเจ้า Wireless Charger ตัวนี้นะครับถัดขึ้นมาด้านบนอีกนึงระบบแอร์เนี่ยเป็นแอร์ดิจิตอลหมดแล้วแต่ว่าเป็นแบบปุ่มกดหมดเลยนะแล้วก็ยังมีตัวของเครื่องเล่น CD ติดตั้งมาให้อันนี้ผมชอบนะเครื่องเล่น CD เพราะว่าหลายๆเพลงที่เราชอบฟังก็ยังเป็น CD แล้วก็ CD เนี่ยบางทีคุณภาพของเพลงเนี่ยมันก็จะละเอียดกว่าการเล่นไฟล์เพลง MP3 ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของช่องเก็บสัมภาระนะครับแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อ USB นะครับผ่านตรงในช่องคอนโซลนี้ได้ซึ่งตัวนี้รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับรวมถึงรองรับ AUX ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้หารถที่รองรับ AUX ไม่ค่อยได้แล้วนะตัวนี้ยังติดตั้งมาให้อยู่ผมถือว่าในเรื่องของมัลติมีเดียเนี่ยให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับตัว เครื่องเสียงอะไรก็มีความกระหึ่มในระดับที่รองรับได้ รถคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันพื้นฐานที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศาเนี่ยซึ่งคุณสามารถเรียกดูได้เลยนะครับ รวมถึงมีในส่วนของ Head Up Display ก็ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าโอเคแล้วก็ใช้งานได้ ที่ผมชอบอีกอย่างก็คืออย่างที่ผมบอกครับการสั่งการทั้งหมดเนี่ยพอมันยังเป็นปุ่มเยอะๆเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ดี แต่ผมก็รู้สึกว่ามันช่วยเคลียร์ในเรื่องของความสงสัยไปได้ ผมยกตัวอย่างเช่น อย่างเจ้าตัวสลูปที่ผมบอกเนี่ยโอเคนะครับตัวม่านเนี่ยอาจจะเปิดเป็นระบบ manual อยู่ แต่คุณสามารถเปิดเจ้าตัวเนี่ยได้อย่างไม่สับสนเลยนะครับก็คือคุณสามารถจะเปิดหรือปิดมันเนี่ยนะครับโดยแยกออกจากกันได้เลยว่าคุณจะเปิดแบบ tilt หรือคุณจะเปิดแบบเปิดทั้งหมดอย่างนี้เลย เรียกว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่สับสนแล้วเวลาเราจะเปิดแบบไหนเราไม่ต้องมานั่งแบบกดลองอะไรเลย อันนี้ถือว่าดีมากเลย แต่ว่าผมติดอย่างเดียวคือเจ้าระบบปิดม่านยังเป็นระบบ manual อยู่นะครับมองมาที่ด้านหน้าของตัวรถกันบ้างมีอะไรนะครับถ้าเป็นรุ่น F Sport นะครับตัวหน้าจอเล็กที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวรุ่นธรรมดา เพราะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะเป็นมาตรวัด 2 วงขนาดใหญ่ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมาตรวัดที่เป็นดิจิตอลเกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือใช้จอกลางเนี่ยที่เป็นจอดิจิตอลในการแสดงผล จะมีอนาล็อกอยู่แค่จุดเดียวก็คือตัวที่แสดงความร้อนของเครื่องยนต์กับตัวมาตรวัดน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลเล็กๆเนี่ยที่เป็นจอ TFT เล็กๆเนี่ยนะครับคอยบอกฟังก์ชันต่างๆนานามากมาย รวมถึงระบบแจ้งเตือนทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอเล็กๆด้านข้างวงใหญ่นะครับ อันนี้เนี่ยถือว่ามีความใช้งานที่ค่อนข้างดี การควบคุมหน้าจอตัวเล็กทั้งหมดเนี่ยจะทำการควบคุมผ่านหน้าจอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเล็กๆนะครับซึ่งใช้งานได้แล้วก็ระบบต่างๆที่ติดตั้งให้มาเนี่ยควบคุมได้ด้วยหน้าจอเล็กตรงนี้ทั้งหมดนะครับรวมถึงบางระบบเช่นระบบ lane keeping หรืออะไรเงี้ยจะควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลย ตัว Cruise Control นะครับถูกแยกเป็นก้านเล็กๆนะครับในรูปแบบที่โตต้านิยมก็คือจะมาอยู่เป็นก้านเล็กๆ ทางด้านขวามือทางด้านเลี่ยงมา แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวควบคุมในเรื่องของระบบเครื่องเสียงโทรศัพท์ทั้งหมด มี Paddle Shift ติดตั้งมาให้เรียบร้อยด้วยนะครับเรียกว่าขับขี่เนี่ยถ้าเกิดคุณใช้งานมันคล่องๆจริงคุณแทบไม่ต้องแตะคันเกียร์นะใช้เจ้า Paddle Shift กับตัวควบคุมพวกเนี้ยในการควบคุมทั้งหมดได้ขณะที่ฟังก์ชันการควบคุมอื่นๆ ก็จะกระจายกันไป แล้วก็จะมีในเรื่องของระบบ memory ของเบาะนะครับซึ่งมีให้เลือก 3 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆต่างๆ นานามากมายในรถคันนี้ ซึ่งมันทำให้รถคันนี้น่าใช้งานจริงๆนะครับมองในมุมของผมนะ ที่แบบว่าอาจจะมีกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้ต้องการโอ้โหความหรูหราอลังการควบคุมทุกอย่างแตะผ่านหน้าจออะไรแบบที่ทุกคนกลัวกันว่าเฮ้ยถ้าหน้าจอพังรถไม่ต้องขับเลยเหรออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ยังเป็นรถที่ให้ฟังก์ชันครบครัน แล้วก็มีการจัดวางของต่างๆ นานาเนี่ยที่สวยงามน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Lexus RX 300 F Sport คันนี้ครับเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนรถคันนี้เป็นยังไงมั่งเดี๋ยวพาไปชมครับ มาว่ากันที่หัวใจของรถคันนี้นะครับที่เห็นอยู่ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตรนะครับพ่วงเทอร์โบและอินเตอร์คูลเลอร์นะครับซึ่งตามสเปคของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ Lexus บอกว่าให้แรงม้าสูงสุดนะครับ 238 แรงม้านะครับพร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 350 นิวตันเมตรนะครับการส่งกำลังเนี่ยยังเลือกใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับซึ่งหลายคนอาจจะหูคู่แข่งเข้าไป 8 สปีด 9 สปีดกันแล้วนะครับแต่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเนี่ยก็มีข้อดีในเรื่องของการเรียกกำลังมาได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสายสับเนี่ยก็จะบอกว่าโอ้มันสับแล้วมันมีการแรงที่แบบว่ารู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยที่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับระบบขับเคลื่อนที่ติดตั้งมาให้สำหรับเจ้า F Sport เนี่ยจะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็มีคนคุยกันไว้บอกว่า0ถึง100ของรถคันนี้เนี่ยทำได้ดีสุดที่9 วินาทีนิดๆนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองกันให้ดูอีกทีนึงว่าทำได้ดีขนาดนี้จริงหรือเปล่านะครับ โดยรวมๆของการขับขี่ของเจ้ารถคันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นรถที่ให้การตอบสนองที่ปูดปานมากมายแต่ Lexus เองเนี่ยเขา set up รถของเขาเนี่ยได้ค่อนข้างน่าสนใจก็คือลักษณะของการตอบสนองต่อการเหยียบคันเร่งเลยก็ตามเนี่ยนะครับจะค่อยๆขึ้นมาแบบเป็นเส้นตรงเลยคือค่อยๆวิ่งขึ้นไปแบบสวยๆเลยนะครับแล้วก็ให้การตอบสนองต่อคันเร่งที่ค่อนข้างดีเรียกว่าถ้าคุณขับมันจริงๆเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่มองมากรับความเร็วคุณขับไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแป๊บนึงเนี่ยคุณจะขับรถที่ความเร็วที่เกินกฎหมายกำหนดไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับช่วงความเร็วที่คุณจะรู้สึกว่ารถเริ่มเร็วแล้วคุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่ามันเร็วไปเนี่ยครับก็คือเกิน 140-150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วนะครับทำแรงให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับระบบขับเคลื่อนระบบส่งกำลังของรถคันนี้เนี่ยทำหน้าที่ของมันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในการส่งกำลังแล้วก็ตอบสนองต่อการขับขี่ทุกรูปแบบนะครับรวมถึงนะครับช่วงล่างที่ set up มาค่อนข้างดีนะครับให้ความนุ่มนวลในการตอบสนองต่อการขับขี่ที่ดีเลยแม้คุณจะวิ่งที่ความเร็วสูงขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะครับตัวรถเนี่ยจะตอบสนองได้แบบรถคล้ายๆถ้าบอกว่าเป็นเหมือนนั่งพรมอยู่ก็ได้นะครับมันก็คือไปเรื่อยๆตามแบบสไตล์ของ Lexus นะครับซึ่งเป็นจุดที่ได้เปรียบแม้จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าโหมันต้องกระเด้งกระดอนกระแทกมากกว่านี้หรือเปล่าเอาเป็นว่าผมลองใช้งานมาในถนนของกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมาเนี่ยนะครับยังไม่เจอความรู้สึกที่แบบว่าตึงๆหรือแบบ ตอบสนองแบบกระโชกโฮกฮากของตัวรถเลยนะครับรถเนี่ย set up มาค่อนข้างที่ใช้คำว่าค่อนข้างเป็นผู้ดีญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ทำให้ความมั่นใจในการใช้งานรถคันนี้ลดลงไปเลยนะครับคุณสามารถขับรถคันนี้ที่ความเร็วสูงได้โดยคือรู้สึกว่าตัวรถเองมีความมั่นคงมีความน่าใช้งานอยู่นะครับจะตินิดเดียวก็คือมันค่อนข้างจะ smooth ไปหมดเลยจนกระทั่งหลายคนที่อาจจะบอกว่าชอบความรู้สึกของการที่รถเนี่ยมีการตอบสนองที่แบบดุดันเฉียบคมเนี่ยอาจจะไม่ได้ feeling ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็คือแต่ถ้าคุณคิดว่าโอ้คุณจะซื้อรถไปเป็นแบบขับแบบผู้ใหญ่ใช้ในกลุ่มครอบครัวหรือแบบใช้ในกลุ่มผู้บริหารเนี่ยรถคันนี้ก็จะให้การตอบสนองตรงจุดเนี่ยที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีลักษณะของการให้ความรู้สึกของการขับขี่แบบเรียบๆเนียบๆเนี่ยที่เหนือกว่าคู่แข่งรวมถึงรถยุโรปบางคันด้วยซ้ำนะครับเรียกว่าไปท้าชนกับรถยุโรปในหลายๆค่ายเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะครับซึ่งอาจจะทำให้หลายๆคนตอบได้ว่าถ้าต้องการรถกลุ่มนี้นะครับและยอมจ่ายแพงขนาดนี้เนี่ยคุณจะได้ feeling ในการขับขี่แบบไหนกลับไปนะครับสำหรับเจ้า Lexus RX 300 F Sport คันนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับพอพูดถึงแบรนด์ Lexus เนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะพูดด้วยน้ำเสียงแบบโอ้มันก็แค่รถโตโยต้าแปะแบรนด์รถหรูแค่นั้นแหละนะครับแต่เอาจริงๆ Lexus ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมีการออกแบบด้วยตัวเองมีการพัฒนาดีไซน์เทคโนโลยีใหม่ๆด้วยตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมยกตัวอย่างนะครับในเจ้า RX 300 คันที่เราเอามาขับตัว F Sport เนี่ยนะครับชุดไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นชุดโคมไฟหน้าแบบใหม่นะครับซึ่งส่องสว่างได้ถึง 600 เมตรนะครับแล้วก็มีการปรับในเรื่องของลำแสงการจูนลำแสงเนี่ยให้เหมาะกับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าเราให้เห็นได้มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ Lexus นำระบบนี้มาติดตั้งนะครับตัวรถเองเนี่ยนะครับมาพร้อมเรดาร์ cruise control นะครับรวมถึงระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องการจราจรนะครับซึ่งเป็นระบบที่เขาก็ติดตั้งมาก่อนหน้านะครับในรุ่นเนี่ยจริงๆรถรุ่นเนี่ยทำตลาดมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยอาจจะต้องมองไปว่าเขาให้ของพวกนี้มาค่อนข้างครบครันมาตั้งแต่แรกนะครับรวมถึงตัวรถที่เราบอกว่ามีความนุ่มนวลแล้วก็มีความรองรับต่อการขับขี่ในรูปแบบต่างๆได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็มาจากเทคโนโลยีอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งจะควบคุมในเรื่องของความหนืดของโช้คทั้ง 4 ด้านเนี่ยนะครับให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่แล้วก็ปรับตัวเองเนี่ยไปตามสภาพพื้นผิวการจราจรได้ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลแล้วก็มีความมั่นคงในการเข้าโค้งได้เป็นอย่างดีเลยแม้รถเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็เป็นรถที่เข้าโค้งได้อย่างสนุกสนานนะครับกินโค้งได้อย่างอยู่หมัดแล้วก็ให้ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกตื่นกลัวเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเข้าโค้งที่ความเร็วปานกลางหรือสูงขนาดไหนก็ตามแต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันอยู่ที่ความสามารถในการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะแต่ละคนอาจจะเข้าโค้งด้วยที่ความเร็วได้ไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมลองมาแล้วนะครับให้ความนุ่มนวลแล้วก็แน่นกริบเลยนะครับในโค้งทุกโค้งเลยนะครับมันเหมาะละสำหรับคนที่ชอบการขับขี่รถยนต์ที่มีความสนุกสนานอยากได้รถที่หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านนะครับปัญหาของเขาข้อเดียวเลยนะครับก็คือค่าตัวที่สูงถึง 5,350,000 บาทสำหรับเจ้าตัว F Sport นะครับถ้าตัวธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 4 ล้านกว่าๆแต่ถ้าคุณอยากจะได้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยตัวท็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5,350,000 บาทเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบความแตกต่างนะครับมีเงินแล้วก็คิดว่าชีวิตเนี่ยไม่อยากจะขับรถที่หน้าตาเหมือนคู่แข่งบนท้องถนนมากมายคู่แข่งของเขาในตลาดเมืองนอกจริงๆเนี่ยมีทั้งคู่แข่งที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับด้วยกันเองแล้วก็มีคู่แข่งที่เป็นแบรนด์ยุโรปหลายๆรุ่นมานะครับซึ่งพอมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยผลิตในเมืองไทยหมดทำให้ราคาเนี่ยถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ Lexus เองซึ่งเอาจริงผมว่าเขาก็คงไม่ได้กะขายแบบปีหนึ่งพันคันหมื่นคันอยู่แล้วนะครับเอารถคันนี้เข้ามาตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่อยากได้ความแตกต่างอยากได้ความโดดเด่นบนท้องถนนคือขับไปปุ๊บเนี่ยพอคนเห็นแบรนด์นี้ปุ๊บจะรู้สึกทันทีว่ามันเป็นแบรนด์พรีเมียมนะครับเทียบเท่านะครับหรือบางทีเนี่ยเหนือกว่ารถยุโรปบางแบรนด์ซึ่งเห็นมากมายบนท้องถนนด้วยซ้ำนะครับอันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าคุณขับรถคันนี้เนี่ยนะครับไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วเจอพี่รปภเนี่ยครับยืนอยู่เนี่ย บางทีเนี่ยพี่รอพออาจจะเปิดที่จอดรถพิเศษให้คุณจอดด้วยซ้ำเพราะว่าความ rare นะครับของรถนะครับความหายากของมันเนี่ยมันก็ทำให้แบรนด์ Lexus เนี่ยยังเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นพรีเมียมมากๆสำหรับในเมืองไทยอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นกลุ่มลูกค้าที่พอมองไปปุ๊บก็จะเป็นกลุ่มที่เหนือกว่ารถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับอันนี้เนี่ยยังเป็นจุดขายหลักของ Lexus อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยขอบอกเลยว่าถ้าคุณชอบความแตกต่างบนท้องถนนนะครับคุณอยากได้รถที่ขับดีอยากได้รถที่หน้าตาดูสปอร์ตมากนะครับเป็นที่สำคัญมีกำลังซื้อมากเพียงพอเนี่ยก็จงเลือกรถคันนี้เนี่ยไปจอดไว้ในรถของคุณสักคันหนึ่งนะครับมันจะช่วยเสริมภาพลักษณ์เสริม image ของคุณเนี่ยได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อสรุปของเรากับเจ้า Lexus RX 300 F Sport คันนี้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็น Lexus คันแรกนะครับที่ Autofun เนี่ยได้มีโอกาสนำมาทดลองขับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าเราจะไปขอยืมรุ่นเล็กของเขาอย่าง Lexus UX เนี่ยนะครับมาลองขับกันดูอีกรอบหนึ่งว่ามันมีความแตกต่างโดดเด่นยังไงกันบ้างก็ยังไงฝากติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel รวมถึงแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะหาอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอกันต่อเนื่องจากนี้ไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ